กินเอากินเอาแล้วนะ เอฟ ซี เพราะว่ามันแซ่บครับ <laughs> อืมอืม เต็มถุงบักใหญ่นะครับเอาห่อไว้กินอีกครับสิ วันนี้ก็
กินไม่หมด
กินไม่หมดแล้วมันเยอะ เพราะว่าซื้อร้อยหนึ่งแล้ว
น้องตองหาที่อร่อยอร่อยเลย
อืม อืม
อืม ไปหมดนี่
อ่า มีพระไร่เขาเรียกว่ามีพระไร่
อืมอร่อยมากเลยไม่รู้เขาซื้อจากตรงไหน
กินข้าวกับตำมะฮุง
อือ อร่อยอร่อย
โอ้อร่อยอยู่
อืม มีกุ้งด้วย
อร่อยก็กินอิ่มๆชด
อืม มากินเรา มีข้าวกับ เด็กน้อยสองคนมากินด้วย
อืม
อืมมาแล้ว
โอ้
อืม
<laughs> แมวน้อยใครนี่ มา
ของน้องลาล่า
นี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โห
เก็บเอาในถนนแต่ก่อนน้อ
ว่า
ย
โอ้ทำไมมันขามัน ปีเลย
ๆมันไม่มีแรง
โอ้
อันนี้แหละมันเดินได้นะแต่ก่อนมันนอนอย่างเดียว
อืม มันขาดนม
เออ
ต้องเอานมให้มันกินด้วย
ไม่มีแล้ว
นะ ต้องซื้อมาสักกล่องสองกล่อง
นมอะไรนม
นมนั่นแหละนม แมวน่ะ
ลุงมาแล้ว
มาแล้ววะ อืม กินครับ
อืมมามามา
กินคาถุงเลย
มันไม่มีที่
อืม
จะใส่
ต้องเอาช้อนมาซด
<laughs> แบบตอนนี้ไหน
อืม
กระเป๋าบ้านบอก
นั่นน่ะนะอยู่ในนั้นเนี่ย
เคจ้วงเหมือนเยอะเอง
อืม เป็นแต่แสบอยู่
แซ่บ
เปรี้ยวปากแล้วเนี่ยมา
เด็กเขารู้จักแล้วว่าตรงนั้นมันอร่อยตรงนี้มันไม่อร่อย
อืม วายเผ็ด
อืมเขาบอกเขาว่าเผ็ดเผ็ดนัวๆเนี่ย
อืม
อืม อร่อย
กิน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 ตำมะละกอตอนเที่ยงเที่ยงสิ กินข้าวเที่ยงครับสิ มามามา กินต้มไข่ตำมะฮุง ตำมะฮุง น้องตองไปซื้อตำมะฮุงมา กินตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ย
อืม
แมวหนนี่
อืม
<coughs> เอาข้าวมันกินมังโน้แมวนี่
ไม่กิน
กินจะนำใจ เฮ้ยดูมันแต่มันไม่ได้กินหัวอาหารเด้ มันไม่ได้ซื้อมาบ่
มันไม่ซื้อก็ซื้อเอาเอาน้ำของตัวแล้วมันกินเธอหน่อยแล้วกินแต่น้ำ
เรื่องเพื่อนนี่ก็มันเหลือทอนนะนะหมดแล้วหรอมา เช้านี่
ว่าอยู่บ้าน แม่หลา
เออต้องอยู่เขา
ยังก็คืออัน
มาเวลากล้องว่าไงเนาะ
อันเปิดเออ
เรายังมีมาแล้วเมื่อเลิกแล้วเรามาวันที่สี่ที่ห้าผมบอก
อัน ท้ายบ้านมันเปิดได้อยู่
อ๋อ
หัวอาหารอยู่หันมันมาลักกินของเขาเรา เราเอาออกมามันเฮาไม่ได้
อืม ไม่ไม่หามึงเอาคืนเลย เคยจะหลับจะนอน
ก็กำลังนอนนะ
<laughs> นะนอนไม่ได้ละนะ
อืม นอน ว่าเย็บผ้าไม่เย็บหรอก
เออมองเลยเนาะเขาอันเย็บเสื้อผ้า เขาจะเอาทรงเขาไปเย็บ
พูดบัวคำ
มองกันนั้นนะบอกคือตลาดนะบอก
ปีใหม่เขาปิด อืม
อ๋อ
มีมองเดือดรีบพร้อม
ที่ที่หลายๆหลายๆอันจากนั้นนะเขาเห็นโอ้
อืม นั่นแหละ
นั้นเนาะเขานึกว่าเขาอันนั้นนึกว่าเขามีรับจ้าง
ยิบกลุ่มนั่นแหละ อืม
แดด ช่วงเราหน้าร้อนแล้ว
อืม อืม
ตักเฮาตักเฮาเลย
ร้อยหนึ่งก็ สมควร
<laughs> เออกินโลด
อืม
เออนั่น เออ
น้องตองว่า เห็นอยู่ เมื่อวานนี้ย่าไปซื้อหนังไม่ได้เขาปิด
อืม เขาปิดบ่
อืม
แล้วเขาไม่ได้ตำ
เขาปิดปีใหม่อันนี้เขาบอกว่าเห็นอยู่หลายที่อยู่ก็เลยบอกว่าอ้าวน้องมันไปซื้อให้ย่ากินด้วยกันแต่เขาไม่กิน
นี่คือแกเนี่ยในไข่ ติดกาบ เอาไปมัดเลย กินไข่กินไข่
หยอก เล่น อืม
ไข่มันเน่าหรือเปล่าเนาะ อืมมันดินแล้ว
อืม
กินได้บ้าง
อืมไม่กินอาหาร
ไม่กินบ่
อืม เอาคือกินแล้ว
มันหิวไง มันหิว
อืมธรรมดาเอาคือกินไม่กิน
น้ำเหนียวมันกินอยู่บ่
ฮะ
น้ำ
เออคือกินตังอยู่หั่น เพิ่นก็เพิ่งตื่น อืม
แมงหลาย
อืม
อืม
เปล่าซ้อนบอก
ฮึ นะครับนี่ก็กินข้าวอยู่นะครับสิ แล้วคนตายกินข้าวเที่ยง ครับแบบตำมะละกอ
อื มสุดยอดเลย
คุณอือหืออือหืออยู่ อือหือ
โอ้ยแซ่บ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 
โอ้อือหือแปลว่าแซ่บนะ เอฟ ซี
แซ่บอร่อยอร่อยนะคะ
อืม
อืมค่ะ มีทุกอย่าง
มากินเลยครับ เอฟ ซี ตำมะฮุงตำมะฮุง นี่นะครับ เอฟ ซี แซ่บแซ่บแซ่บครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองเลอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ